สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกๆคนเลยค่ะ วันนี้บอลนะคะจากร้าน ballylens ค่ะ ก็จะมารีวิวสินค้าอีกหนึ่งตัว ที่หลายๆคนเรียกร้องให้ขายกันมากๆนะคะ แล้วก็วันนี้บอลก็เอามาทำจำหน่ายแล้วนะคะ นั่นก็คือ ตะเดดนะคะ ฟองน้ำม้วนผมค่ะ นี่ฟองน้ำม้วนผมได้อย่างไรนะคะ วันนี้เรามาดูกัน ตัวนี้นะคะบอลม้วนทิ้งไว้ตั้งแต่กลางคืนแล้วนะคะ ก็สระผมเป่าผมให้แห้งนะคะ แล้วก็ม้วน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 นอนได้เลยนะคะ มันเป็นฟองน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเวลานอนเนี่ยมันจะไม่เจ็บ แต่ในกรณีใครที่นอนดิ้นนะคะ คุณสามารถเนี่ย มัดยางไว้ได้นะคะ กันมันหลุดเพราะว่าถ้านอนดิ้นมากๆ มันอาจจะหลุดได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ข้างนี้อย่าลืมบอกข้างนี้เนี่ยบอลแกะออกแล้วนะคะ เหลือข้างนี้ที่จะมาแกะให้กับเพื่อนๆดู เพื่อจะได้ประหยัดเวลา นี่ นะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ผมเสีย ม้วนผมไม่เป็น ไม่อยากให้ผมโดนความร้อนนะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะ โดยที่ตื่นเช้ามาคุณก็จะมีลอนเด้งๆๆๆแล้ว นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปร้าน ไม่ต้องทำผม ไม่ต้องเสียเวลาแล้วค่ะ อีกหนึ่งช่อ ในกรณีใครที่ผมนะคะ ดีมากๆเนี่ย หรือว่าตรงมากๆ มันอาจจะไม่ค่อยอยู่ทรง ให้ใช้มูสหรือว่าสเปรย์ฉีดไว้ด้วยนะคะ จะได้อยู่ทรงนานๆอ่ะ เสร็จแล้ว เห็นไหมง่ายๆนะคะ คุณก็ไม่ต้องใช้ความร้อนกับผม ไม่ทำร้ายผมแล้ว และที่สำคัญค่ะ ถ้าคุณทิ้งไว้ทั้งคืนแบบนี้ มันจะอยู่ทรง และก็เด้งมากๆด้วย ลอนสวยด้วยนะคะ อยากได้ลอนแน่นๆ ม้วนแน่นๆ อยากได้ลอนคลายม้วนคลายๆนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำให้ดูสำหรับใครที่ทำไม่เป็นนะคะ นี่1ซองจะมี 6 ชิ้นนะคะ แล้วก็ใน 1 ชิ้นเนี่ย คุณใส่ผมลงไปตรงนี้นะ อย่างเช่นนะคะทำเป็นตัวอย่างให้ดู นี่แหกรูมันนะคะ แล้วก็ใส่ผมเข้าไป แล้วก็ม้วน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  นะคะ พอม้วนจนสุดแล้ว ก็เอาปลายของมันนะคะ ยัดเข้าไปในรูตรงนี้ อ่ะ เนี่ยเสร็จแล้วช่อหนึ่งเห็นไหมง่ายไหมแล้วก็นอนได้เลยนะคะ ง่ายๆแค่นี้ค่ะ คุณก็จะมีลอนผมที่สวยเด้งโดยที่คุณไม่ต้องทำร้ายผมแล้ว แล้วก็ใครที่อยากหาซื้อนะคะ วันนี้ที่ร้านบอลก็มีจำหน่ายแล้วค่ะ ในราคาเพียงแค่นะคะซองละ 50 บาทเท่านั้น 50 บาทได้ถึง 6 ชิ้นนะคะ คุ้มสุดๆค่ะวันนี้นะคะ แล้วก็ฝากเว็บของบอลไว้ด้วยนะคะ อยากหาซื้อค่ะนะคะ คุณสามารถ search ได้เลย ballylens นะคะ เติม S ด้วย หรือว่าเข้าไปที่ Facebook ค่ะ www.facebook.com/ballylens เติม S นะคะ ก็สามารถเข้าไปเจอกันได้กับสินค้ามากมายเลยนะคะ ที่รับประกันคุณภาพและก็ราคาน่ารักน่ารักค่ะนะคะ หรือว่า Line ค่ะ ใครเล่น Line add บอลมาได้ค่ะนะคะ Line bally_ball นะคะเจอกันได้ในราคาเพียงแค่ 50 บาทเท่านั้นสำหรับฟองน้ำม้วนผมอันนี้นี่นะคะ ผมสวยเก๋ค่ะ ไม่ต้องเข้าร้านทำเองนะคะ ใครม้วนไม่เป็นก็ทำได้ง่ายๆนะคะ แบบนี้เลยนี่นะคะ วันนี้ลาไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ